เตรียมตัวไปรับลูกค้านะครับ เดินทางไปจังหวัดน่าน วันนี้รับนายสนามจะไปแข่งมอเตอร์คอร์สนะครับ ที่จังหวัดน่าน ระหว่างทางก็แวะมาที่โรงเจ <coughs> ดอยสุเทพสองนะครับ อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดู นี่วิวก็จะประมาณนี้ด้านบน อากาศดีครับ ด้านบน วิวสวยครับ คนมากันเยอะมากครับข้างบนนี้ ใครจะเดินทางไปจังหวัดน่าน ถ้าผ่านก็แวะเข้ามาได้นะครับ ไปน่านไปเชียงราย พะเยา ผ่านครับ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะครับ สวยครับ ลองขึ้นมาชมดูกันได้ครับผม